ตอนนี้ถึง ผาตั้งครับ แต่ว่า ดูแล้วมันหล่อได้ก่อน เดี๋ยวไปลุยกันต่อ อ๋อ ก็คือตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูจุดชมวิวก่อนดีกว่า อ๋อ เห็นน้ำโขงด้วยนะครับ
จากจุดตรงนี้นะครับก็ สามารถมองเห็นฝั่งลาวแล้วก็แม่น้ำโขงได้นะ ตรงที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ก็ เป็นผานะครับ แต่ตรงมุมขวานี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ผา เออ ผาตั้งจริงว่ะ <laughs> ดูดิ ตั้งหมดเลย อาจจะข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ากลัว กลัวมันเย็นเกินนะ เพราะว่ามันมีอีกหลายผาเลย เดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
มาเคาะระฆังแห่งสยามกันหน่อย เรียบร้อยครับผม ระฆังแห่งสยาม เดี๋ยวเราไปหนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์สามกันดีกว่าครับ พอดีว่าอยากจะ ให้คนถ่ายรูปมานะตอนนี้ เดี๋ยว ไปข้างบนต่อ
และนี่นะครับ
แหมโยนี่มันมีเป้าหมายจริงเว้ย
คือทีมงานช่างภาพของเราเอง
มีแรงขึ้นนะ ตอนนั้นนะไอ้ตอนทูชีฟ้าอะยังแบบยังไม่เคย ไปค่ะ
<laughs> ไปลุยกันต่อครับ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม
เราต้องไปให้ถึงค่ะ อ่ะแล้วแบบนี้มันเป็นทางลงเดินไปปะเนี่ย
น่าจะทางเมื่อกี้หรือเปล่า มีเพื่อนร่วมทางอีกสี่คนนะครับ
ใช่ค่ะ
จะไปอันเล็กก่อนหรือจะไปอันใหญ่ก่อนครับผม
อะไรดีนะ ไปนู่นเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มีแรงไปอันใหญ่เลย
<laughs>
อันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรข้างบนนะ
โอ้ยังเห็นดวงจันทร์อยู่เลย
นู่
ยังเห็นดวงจันทร์อยู่เลยครับ
อุ้ยนี่ไงคนที่ ใช่เขาอยู่บนนั้น
อ๋อ อ๋อ ที่เจอกันเมื่อกี้นะ
มีคนอยู่บนนั้นใช่เขาเจอกันเมื่อกี้
ที่เจอกันที่ภูภูชีฟ้านะ
ทุกคนมามาตามเส้นทางเดียวกัน ภูชี้เดือนกับภูชี้ดาวเดินยากไหมคะ
เอ่อ ภูชี้ดาวขึ้นไม่ได้ครับ เขาบอกให้เอารถ เขาต้องนั่งรถขึ้นไป
อ๋อต้องเหมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ถ้า สนใจจะไปด้วยกันห้าคนก็น่าสนใจอยู่นะตอนเย็น <laughs> แต่คิดแล้วมันต้องมีกลุ่มไปด้วยครับ
ดูแล้วคิดว่าจะไม่ไหวแล้ว มันถ้าขึ้นไปน่าจะต้องเดินอีกนิดนึงไหมคะ
เห็นเขาบอกว่ารถไปแล้วก็เดินอีกประมาณกิโลนึง
อืม
ต้องไป เห็นเขาบอกต้องไปช่วงตอนเย็น
โอ้
มันจะเห็นดาวอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลย
อีกโลนึงอะ
ใช่แล้ว ขี่มอไซค์ไปเขาบอก
ไม่ได้ขึ้น
เขาบอกมันมันชันเกิน หรือว่าเขาไม่อยากให้เราเข้าไปไม่รู้ ไม่ได้ลอง
อยากได้ค่ารถ
แต่ว่า ภูชีเดือนนี่ รถไม่ไหวเลยอ่ะ
อ๋อ
ดันรถขึ้นอ่ะ เกียร์หนึ่งแล้วดันรถขึ้นอ่ะเหมือนเมื่อกี้ที่ที่เราซ้อนซ้อนกันใช่ไหม อันนี้ต้องลงจากรถแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ บิดไปอีกหน่อยนึง ตอนแรกคิดว่าเป็น อาทิตย์ตกนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ ต้อง
เฮ้ยได้ตรงนี้แหละ
ต้องเป็นอาทิตย์ขึ้น
ใช่ค่ะ
สวยแล้ว
อืม
อ่ะใครจะถ่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวให้เขาให้เขาหามุมก่อน
เริ่มก่อนเลยก็ได้
เดี๋ยวเราคนสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าตรงไหน
ไม่ใช่ซีรีส์แต่ว่าเป็นแบบเช็คอินค่ะของคนที่เนี่ยเหมือนกัน
พรุ่งนี้ส่วนใหญ่เป็นจุดชมวิว เดินเยอะก็แค่ชิงคนละ
ไม่ระบมจากนั้นเนี่ย มันจะละลาก่อนนอนบีบด้วยนะให้มันคลาย
จุด
เพลงนี้แบบว่ามาที่อินติชาร์เลยนะ
มีคนเหนื่อยครับ มีคนเหนื่อย
ลาวอ่ะ เออเพราะว่าเรามาแถวเนี้ยต้องได้ยินเพลงเนี้ยบ่อย
สามคนข้างบนขาแข็งครับ
ให้น้อง
มันเป็นคนลาว
ผาตั้งครับ หนึ่งศูนย์สอง
เยอะสวยไหม ไม่กินฉี่แมว วางไปแล้วด้วย จบแล้ว โหทำไมย้อยมุ่งมั่นจังวะ
ตอนนี้ผมมี ผู้ร่วมทางอีกสี่คนนะครับ มาจากอะไรนะครับนนทบุรีใช่ไหม
เรามาจากนครปฐม
นครปฐม
ใช่ค่ะ
ไปครับไปลุยกัน
พี่ทำ YouTube ไหมคะ
โอ้สวยครับ มุมนี้ใครจะถ่ายไหม ระวังตกใส่หัวเนอะ
ตกจริงๆด้วย
พอดีเลยอ่ะขึ้นไปถึง
ขึ้นไปถึงสามโมงเอง
ตอนนี้สามโมงยี่สิบแล้ว
โอ้โห
พอดีอ่ะเดินขึ้นไป ขาขากลับสงสัยเออมันมันไม่ใช่อาทิตย์ตกเนาะตรงหินหินหินแยกอ่ะ ถือว่าโชคดีเนี่ยมาเจอสี่คนนี้วันนี้ มา
ใจพี่เลยนะคะ
มาให้ข้อมูลด้วย ที่จริงนี่ก็ไม่ได้วางแผนมาเลยนี่
นู่นคนวางแผน คนอยากคนวางแผน ไม่ใช่ เรารวมด้วย นั่นแหละที่ได้อีกเมื่อกี้แหละ ใช่เร็วเขาเลย อุ้ยสวยเด้อ
นี่ เราอยู่กันที่ ตีนดอยหนึ่งศูนย์สามนะครับ เห็นแม่น้ำโขงชัดเลย แล้วก็ผมเดินช้าสุดนะครับ ทุกคนนำไปหมดแล้วตอนนี้ อยู่ข้างบนนู่น <laughs> ผมเดินช้าสุดนะครับตอนนี้ คนนี้ก็เพิ่งแซงผมไปนะครับ
ไปอีกเหรอ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่ามันมีอะไรสวยงามเป็นพิเศษ มีคนบ่นนะครับ <laughs> เริ่มมีคนบ่นแล้วครับ ถึงแล้วครับ หินสวยมาก
ต่อไม่ได้
เริ่มมีคนบ่นแล้ว
ทำไมเขาไม่ไปกันเยอะ
เขาไม่ไปก็ลองไปดูก็ได้
กลัวเหนื่อย
<laughs> ลองไป ลองไปทางนี้เขาไม่ไปก่อน ผาหนึ่งศูนย์สามนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะ ไม่ไกลนะครับ มาง่ายนี่ นี่ครับ แล้วมันก็สูงด้วย โอ้ตรงนี้สวยนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ต้องไหมนะ มา เดี๋ยวไป จ้าเอ๋ทีมงานก่อนนะ
มันคือทางนั้นเลย
ใช่แล้ว ตรงนี้มันคือทางนี้เลย แล้วสวยด้วยครับ
สวยมากเลยอ่ะ เพราะมันสูง
และนี่นะครับคือเนินหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่คงเป็นตรงนู้นแน่นอนครับ ตอนนี้อยู่ที่เนินหนึ่งศูนย์สามนะครับ ถ้าเป็นที่น่าน อารมณ์จะคล้ายๆกับ ผาผึ้งนะครับ อารมณ์จะคล้ายผาผึ้ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เดินดูรอบๆผาผึ้งกับ ผาตั้ง ก็คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าผาตั้ง จะมีจุด ถ่ายเยอะมากเลยนะครับ แต่ผาผึ้งนี่ก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับ แล้วก็กางเต็นท์ ก็ แง้มสุขแดนสยามนะครับ ตอนนี้ยังลังเลอยู่นะครับ ผาตั้ง หนึ่งศูนย์สี่ พรุ่งนี้เช้าเอาไงดีนะครับ
โอ้ยฝั่งนี้ก็สวยเลย โหวิวมันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เนาะ
วิวที่ ประเทศลาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนรังรังนกเลย ก็ผมอาจจะหมดตรงนี้แล้วนะครับ เป็นคลิปสุดท้าย พรุ่งนี้อาจจะเป็นกล้องโทรศัพท์ สูงมากครับ